สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับคนทำเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือ Sound Engineer นั่นก็คือเจ้า DI Box นี่แหละครับคำถามคลาสสิกเลย Active หรือ Passive จะเลือกตัวไหนดี วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเราเสียบกีตาร์หรือเบสเข้ามิกเซอร์ไปตรงๆ เนี่ยทำไมเสียงมันแบนๆ บางๆ ไม่มีมิติเลย แล้วที่แย่กว่านั้นคือ มีเสียงจี่ เสียงฮัมเข้ามากวนใจตลอดเวลา ปัญหานี้เจอกันบ่อยใช่ไหมครับ ไอ้ปัญหาโหลกแตกเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ คือประเด็นหลักของเราในวันนี้เลย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันแก้ได้ด้วยอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นเดียว แต่บอกเลยว่าทรงพลังมาก และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ DI Box หรือชื่อเต็มๆ คือ Direct Injection Box หน้าที่หลักๆ ของมันเลยนะ คือการแปลงสัญญาณจากเครื่องดนตรีของเราครับ คือปกติสัญญาณจากกีตาร์เนี่ยมันจะมีความต้านทานสูง หรือที่เรียกว่า High Impedance เจ้า DI Box เนี่ยจะเปลี่ยนมันให้เป็นสัญญาณแบบ Balance ที่มีความต้านทานต่ำหรือ Low Impedance เพื่อส่งต่อไปยังมิกเซอร์ ซึ่งพอทำแบบนี้ปุ๊บ มันแก้ปัญหาได้ถึง 3 อย่างในทีเดียวเลยนะ คือ 1. ทำให้ค่าความต้านทานมัน match กัน 2. ลดเสียง noise เสียงรบกวนต่างๆ และ 3. ป้องกันไม่ให้สัญญาณมัน drop ลงไป โอเค พอเรารู้แล้วว่า DI Box เนี่ยมันสำคัญขนาดนี้ขาดไม่ได้เลย คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเลือกแบบไหนดีล่ะ เพราะในตลาดมันมีให้เลือกหลักๆ อยู่ 2 แบบด้วยกันครับ ใช่เลยครับ 2 ประเภทหลักๆ ที่เราพูดถึงกันก็คือแบบ Active กับแบบ Passive นี่แหละครับ ซึ่งบอกเลยว่าการทำงานของมันเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลย โอเค งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า ไอ้เจ้า Active กับ Passive เนี่ยมันต่างกันยังไงแน่ จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละตัวเป็นแบบไหน มาดูกันครับ เอาแบบภาพรวมเร็วๆก่อนเลยนะครับ ตัว Active DI เนี่ยจำง่ายๆว่ามันต้องใช้ไฟครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม gain หรือขยายสัญญาณให้ดังขึ้นได้ ในขณะที่ฝั่ง Passive DI เนี่ยตรงกันข้ามเลย คือไม่ต้องใช้ไฟใด ๆ ทั้งสิ้น และมันก็ไม่ได้มีหน้าที่เพิ่ม gain สัญญาณครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกในรายละเอียดกันอีกนิดนึง ดูตามตารางนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ช่องแรก power หรือเรื่องไฟเลี้ยงเนี่ย ชัดเจนเลยว่า Active DI ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่านหรือไฟ Phantom Power จาก Mixer ส่วน Passive DI คือจบเลยไม่ต้องใช้ครับ ต่อมาเรื่อง Signal Gain หรือการขยายสัญญาณ Active DI ถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่นี้ได้ดีเลย ช่วย boost สัญญาณได้ ส่วน Passive DI ไม่ได้ทำหน้าที่นี้นะครับ และหัวใจสำคัญเลยของ Passive DI เนี่ยก็คือเจ้า Transformer หรือหม้อแปลงคุณภาพสูงที่อยู่ข้างในนั่นเองครับ นี่แหละคือตัวทำงานหลักของมันเลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดแล้ว นั่นก็คือ แล้วเราจะเลือกยังไงดี ผมมีไกด์ง่าย ๆ มาให้ครับ รับรองว่าเลือกถูกกับงานแน่นอน คำถามแรกเลยที่ต้องถามตัวเองก่อนเลือกนะครับ ก็คือ สัญญาณจากเครื่องดนตรีที่เราจะใช้เนี่ย มันแรงหรือมันเบา มาดูกรณีแรกก่อน ถ้าเป็นเครื่องดนตรีที่สัญญาณออกมาค่อนข้างเบา หรือที่เราเรียกว่า low output อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็พวกกีตาร์ที่ใช้ปิกอัพแบบ passive ทั่วไป หรือคีย์บอร์ดไฟฟ้ารุ่นเก่าๆหน่อย ถ้าเป็นแบบนี้เลือก Active DI ไปเลยครับ เพราะมันจะช่วย boost สัญญาณที่เบาๆเนี่ยให้แรงขึ้นมาในระดับที่เหมาะสม แต่ถ้าเครื่องดนตรีของเราเนี่ยสัญญาณมันแรงอยู่แล้วเป็นพวก High Output เช่นกีตาร์ที่ใส่ Pickup แบบ Active ที่ต้องใส่ถ่าน หรือพวกคีย์บอร์ด Synthesizer รุ่นใหม่ๆ พวกนี้สัญญาณมันแรงมาตั้งแต่ต้นทางแล้วครับ เพราะฉะนั้นแค่ใช้ Passive DI ก็เอาอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่ม gain อะไรให้มันอีก แถมหม้อแปลงที่อยู่ข้างในเนี่ยยังช่วยจัดการเรื่องสัญญาณรบกวนได้ดีมากๆด้วย โอเค คำถามต่อไป นอกจากเรื่องความแรงของสัญญาณแล้ว อีกเรื่องที่ต้องคิดก็คือเรื่องไฟเลี้ยงนี่แหละครับ มันเป็นปัญหาสำหรับเราหรือเปล่า อย่างที่เราคุยกันไปนะครับว่า Active DI เนี่ยมันต้องกินไฟตลอดเวลา ไม่ว่าจะมาจากฐาน 9 โวลต์ที่เราต้องคอยเปลี่ยน หรือไฟ Phantom 48 โวลต์จากมิกเซอร์ แต่ Passive DI นี่คือเสียบแล้วจบเลย ไม่ต้องยุ่งกับเรื่องไฟ เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าถ้าเราไปเล่นสดในที่ที่อาจจะไม่มี Phantom Power ให้ หรือเราไม่อยากจะมานั่งกังวลว่าถ่านจะหมดกลางโชว์หรือเปล่า การเลือกใช้ Passive DI เนี่ยสบายใจกว่าเยอะเลยครับ ปลอดภัยกว่าแน่นอน และไอ้เรื่องเสียงฮัมที่มันกวนใจเราล่ะครับ เสียงจีจีที่มาจากระบบไฟเนี่ย DI Box มันช่วยได้แค่ไหนกันนะ ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้ว DI Box ทั้ง 2 แบบเนี่ยมันช่วยลดเสียงรบกวนได้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าพูดถึงการกำจัดเสียงฮัมที่เกิดจากปัญหา ground loop โดยเฉพาะเนี่ย Passive DI จะได้เปรียบกว่านิดหน่อยครับ เพราะว่าหม้อแปลงที่อยู่ข้างในเนี่ยมันทำหน้าที่แยก ground ของระบบออกจากกันโดยสมบูรณ์เลย ซึ่งปัญหานี้แก้ได้เด็ดขาดมาก แต่ไงก็ตาม DI Box ส่วนใหญ่ทั้ง 2 แบบ ก็มักจะมีสวิตช์ที่เรียกว่า ground lift มาให้ครับ ซึ่งก็เอาไว้ช่วยแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเหมือนกัน โอเค ฟังมาทั้งหมดแล้วอาจจะดูมีรายละเอียดเยอะใช่ไหมครับ งั้นเราลองมาย่อยข้อมูลทั้งหมดนี้ให้เหลือเป็นกฎง่ายๆ แค่ข้อเดียวที่จำได้ง่ายๆ เอาไปใช้ได้เลยดีกว่าครับ จำกฎทองข้อนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ ง่ายมากๆ ถ้าสัญญาณอ่อนให้ใช้ Active แต่ถ้าสัญญาณแรงให้ใช้ Passive ท่องไว้แค่นี้เลยครับ อ่อนใช้ Active แรงใช้ Passive รับรองว่าเลือกไม่พลาด เป็นยังไงครับ พอรู้เคล็ดลับนี้แล้ว การเลือก DI Box ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาลองกลับไปดูเครื่องดนตรีของตัวเอง แล้วเลือกรุ่นที่ใช่ เพื่อให้ได้ sound ที่ดีที่สุดในแบบของเราครับ